เริ่มไหม รามเป็นคนหา
โอเค รอบนี้นะคะ พี่น้องจะลองเป็นคนหาอีกรอบนึง แต่ว่าจะลองเป็น2คนนะคะ ดูซิว่ามันจะยากหรือง่าย
สวัสดีค่ะนาเซโกะค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นอตค่ะ วันนี้พี่นอตกับน้องนอตสึโกะจะมาเล่นเกม Hide 'N Seek กันค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเกมนะคะที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นผู้หาหรือผู้ซ่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้หานะคะจะต้องจับตามอง และพอเจอคนไหนก็ต้องวิ่งไปหาคนนั้นเพื่อจับค่ะ
ใช่
ส่วนผู้ซ่อนนะคะจะต้องวิ่งหนีผู้หา ถ้าเราโดนจับได้เราก็จะถูกขังในกรงค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปกัน
ไปกันเลยค่ะ Hide and Seek ฟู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  ว้าว นี่นะคะพอเข้ามาก็จะเป็นตัวเกมแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆมาสังเกตด้านล่างกันก่อนเลยค่ะ ด้านล่างนะคะจะถามนี่ค่ะคือ seeker นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา2คนหรือ1คนนะพี่น้องเอา1คน แล้วตรงปุ่มตรงกลางนะคะ ก็จะเขียนว่า Hider and Seek ค่ะพี่เรามันเป็นปุ่มที่เรานะคะ สามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นผู้หาหรือผู้ซ่อนนะคะ มา
เธอจะเอาใครอะคะ
พี่น็อตรอบแรกขอเป็นผู้ซ่อนก่อนค่ะ ไปกดเลยค่ะ
สองคน
โอ้ยก็จะมีคนนับนะคะ ซึ่งผู้หานะคะก็จะมีแสงสีแดงๆนะนั่นๆๆนะคะ
จับมา
ก็จะเป็นแสงสีแดงๆถ้าเรานะคะไปเหยียบสิ่งของใดนะคะ เรานะคะ มันจะเป็นรอยเท้าแล้วผู้หาสามารถตามได้ค่ะ โดนตามหาเจอค่ะ
จะหาไม่เจอ
ใช่ เราโดนหาเจอ เราโดนขัง นี่ค่ะ มันก็จะตะโกนว่า help me
เดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยแหละ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนปุ่มข้างๆที่เห็นเป็นรูปตัวคนนะคะ คือ skin ค่ะที่เราสามารถใช้ได้
ค่ะ
นี่ ก็จะมีหลาย skin เลย
ถูก
นะ
ว้า
สมมติพี่นัทจะใช้ตัวนี้ พี่นัทก็กดแล้วก็กดถูก มันก็จะเปลี่ยนให้ แต่พี่นัทขอเป็นตัวเสือละกัน
เสียอยู่ไหน
อ้าวเสือ เสืออยู่นี่ โอเค รอบนี้นะคะ เราจะลองเป็นผู้หาบ้างนะคะ ไป 1 3 2 1 ว้า นี่ เฮ้ยมีคนเปิดประตู มีคนเปิดประตู เมื่อกี้ น่าเจอละ โอ้โห เจอแล้ว2คนค่ะ เพื่อนๆก็ไม่ค่อยช่วยกันเลยนะคะอุ้ยพี่น็อตต้องจับอีก2คน เวลาเราดูนะคะ เราก็จะดูได้จากข้างบนค่ะ มันจะมีปุ่มบวกอยู่ แต่มันจะมีวินาทีกำหนดด้วยนะคะ อ้าว พี่น็อตจับได้หมดแล้วนะอ๋อตอนนี้หายแล้วค่ะ หนูทำได้แล้ว โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ พี่น็อตจะให้ลองให้น้องนทนะคะ ลองเล่นมั่งค่ะ น้องนทจะเป็นผู้หาหรือผู้ซ่อนคะ
ผู้
ซ่อนดีกว่าค่ะ
สอน
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีตัวนี้มันเป็น
เด็ก
seeker วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี seeker เริ่มหาแล้วค่ะ มาดูกันนะน้องนทจะล่าเลย น้องนทโดนจับได้ค่ะ
เริ่มใหม่
ใช่ อ่ะรอบนี้เป็นผู้ซ่อนเอ้ยผู้หาบ้าง
1
1 2 3ไป
2 3
เฮ้ยนี่รอยเท้ารอยเท้ารอยเท้านี่ตามมาโอ้โหเราได้3เอ้ยเราได้2ตัวอุ้ย3แล้ว3 3 3แล้วเหลืออีก6ตัวตอนนี้เหลือ2ตัวแล้วค่ะ เมื่อกี้พี่น็อตดูผิดต้องเป็น3รอบนึงเล่นได้3อุ้ยเมื่อกี้มีคนเปิดประตูโดนหนึ่งอุ้ยไม่ทันแล้วน้องน็อตวิ่งวิ่งหามา ไม่เจอ โอเค มาต่อค่ะ ตาพี่น็อตบ้างนะคะ พี่น็อต เป็นผู้ซ่อนบ้างดีกว่ารอบนี้
อ้าวพี่นักกดผิด
อ้าวกดผิด ไม่เป็นไรเราเป็นผู้หาก็ได้อ้าว
อ้าว
มาเจอมาคนแรกก็เจอเลยโอ้ยได้3ตัวฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย มันเห็นควัน โดน โดน
ทำไมนั้นมาทำไม seeker มันมาไม่เห็นตัวพวกนี้อะคะ
อ๋อที่เราไม่เห็นนะคะก็น่าจะเป็นที่ว่าเรานะคะไม่ได้สังเกตนะว่า มันมีควันมีรอยเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มีคน
ไม่เจอ
เริ่มไหม ลามเป็นคนหา
โอเค รอบนี้นะคะพี่น้องจะลองเป็นคนหาอีกรอบนึงแต่ว่าจะลองเป็น2คนนะคะดูซิว่ามันจะยากหรือง่าย โอ้ยจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
ไหนอะสองคนนะ
เมื่อกี้มีอยู่คนนึงเป็นด้วยค่ะ โดนแล้วนึงเพื่อนไม่เป็นไรเราจัดการให้ เพื่อนเราเก่งมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ โหเฮ้ย
เมื่อกี้ไม่เห็น วิ่ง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  อย่าโดนน้ำนะคะอย่าไปโดนสิ่งที่มันเป็นของเหลวนะคะไม่งั้นมันจะทำให้เรานะคะเปื้อนแล้วก็โดนรอยเท้ามันก็จะพอเราเดินมันก็จะมีรอยเท้า นี่เฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยไปหาตัวเพื่อนไปหาตัวเพื่อนไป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 เร็วเร็วเร็วไม่ใช่ไม่ใช่เอาตรงนี้ก่อน ช่วยเองโดนเองเฮ้ ว้าน่าเสียดาย
อุ้ย
ซิกเอ้า
ดาวสองคน
โอ้แต่เราระหว่างเล่นนะคะเราต้องเก็บเหรียญไปด้วยนะคะเพื่อสะสมเงินไปซื้อตัวละครใหม่ได้ค่ะ
จับได้แล้ว จับได้แล้วตัวนึงจับได้แล้วอีกตัวนึง คายดูก่อน นั่นน่าจะเก็บเฮ้ยมีรอยเท้า
ไม่ทันแล้วน้องนทเร็ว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 กว่านี้
จับได้แล้ว
โดนไปแล้วหนึ่ง โดนแล้วอีกหนึ่ง เรามัน
ดู
next level ถัดไปแล้วนะคะ seeker 2แต่ higher ไป เราจะเป็นอุ้ยอย่าลืมเก็บกุญแจ เอาสุ่มของรางวัล เฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าว เพื่อนช่วยด้วย
เพื่อนช่วยด้วย
เพื่อนช่วยด้วย ถ้าเรานะคะอยากอยู่ต่อนะเราก็รอเพื่อนมาช่วยได้แต่ส่วนมากเพื่อนจะไม่ช่วย นะเอาใหม่ มาแล้ววิ่ง
เล่นรอบสุดท้าย
รันตื้อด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 ื้อเอ้ยอ๋อมัน
เฮ้ยอะไรอะ
warp ได้ค่ะตรงนี้ เรา warp เรา warp เราขี้โกงได้ ว้า เกือบไปแล้ว ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนช่วยไปช่วยเพื่อนดิเอ๊ะ เราได้เงินเพิ่มด้วยนะคะเราไปช่วยเพื่อนไปแล้ว
เราเพื่อนมา เราเพื่อนมาช่วยก่อนไป
เพื่อนไม่ช่วยแล้วค่ะ เราเอา seeker หนึ่งคนเอา เราเป็น seeker นะ หา ดักตรงนี้เลย
อ้าวมันสามารถวัดได้
ดักตรงนี้เลยนะคะ คิดจะหนีเหรอ warp มาได้ warp มาเลยเอาโน้ตไปดักก่อน ไม่ไปดักก่อน นั่นไงอดเลย
อ้าว ชนะ
คนเชื่อชื่อก็เยอะอุ๊ยเราจับได้หมดเลย
เห็นไหมเพื่อนหนูเก่งโยโยโย
เดี๋ยวพี่น็อตกดผิดเดี๋ยวพี่น็อตไปกดนักแน็กเดี๋ยวพี่น็อตไปกด next level ก่อน เดี๋ยวพี่น็อตเล่นรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยว
ไปดักกันไปดักกันก่อน
ไม่ ว้าโดนละหนึ่งไม่โดนละหนึ่ง เฮ้ยมันเห็นฝีเท้ามันเห็นฝีเท้า รอยเท้าคิดจะรอดเหรอ
ไม่รอดหรอกเอ้ย
จับได้อีกหนึ่งโอ้โห next level โอ้โห
ยาก
อันนี้ใช้2คนเลยเราจะเป็น Hider ไปวิ่ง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 
โหอันนั้นง่ายมากอันนี้ง่าย ง่ายมาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สามารถขึ้นบนนั้นได้ด้วย
ใช่
ขึ้นไปแล้ว
กวางขึ้นมาวันนี้อุ้ย เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ทะลุได้เหรอ อ๋อเราสามารถทะลุได้ เกือบไม่รอด ไม่ได้ละ เราต้องไปช่วยเพื่อนเอา
อ้าวทะลุไม่ได้ ทะลุไม่ได้
เย้เรารอดไม่สู้ๆนะคะน้องต้องถึงเลเวล8ให้ได้ ดึง
จับได้แล้วตัวหนึ่ง จับได้แล้วอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไร จับได้แล้วอีกตัวหนึ่ง จับได้แล้วอ๋อนี่มันเพื่อนเรา เก็บเงินตามสบาย
อันนี้นะคะก็จะเป็นด่านฟรีสไตล์นะคะก็คือมันจะมีวินาทีกำหนดให้แหละค่ะแต่ว่า เรานะคะจะ ซื้อได้ สบายมาก
ไปหนี
เจ้ากวางนี่ก็วิ่งเร็วนะเนี่ย
โอ้จุบกินด้วย
จูเก่งจูเก่งอุ้ย
อุ้ย
เกือบไปแล้ว
เดินโอ้โหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
บอกแล้วว่ากวางมันวิ่งเร็วปึ๊บ
จึ๊บจึ๊บ
ช่วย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 
ช่วยช่วย
วิ่งวิ่งอีกด่านนึงถูก แต่เวลาเราเล่นนะคะพี่น้อยจะจูเก่ง
เด้
ช่วยไม่ทัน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 เย่เรารอด เรารอดแค่คนเดียว
ตันค่ะ
ให้น้องนัทเป็นสวิก
งูกัน โอ้โหจับได้ที
double kill
ขาเป่ากัน
ไม่มีใครช่วยหรอก
ง่าย
โอ้โหเมื่อกี้เพื่อนจะมาช่วยอยู่แล้ว
เย้
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆเกม Hide 'N Seek สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะคะก็ลองไปโหลดดูนะคะสนุกมากๆเลยแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง นทแอนด์นอร์ทสายวันนะ Family ให้เล่นนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ทำไมมันสนุกจังเลย
ใช่ Hide 'N Seek